เราเคยเป็นอีสุกอีสุกอีใสเมื่อตอนอายุสักสามสิบห้าซึ่งแผลเป็นบนหน้าเนี่ยมันลึกมาก หน้าเรารู้สึกว่าใสขึ้น มันเห็นชัดเลยถึงความกระจ่างใสครับ ผิวละเอียดแผลเป็นที่จากอีสุกอีใสไม่มีแล้วอะทุกวันนี้ก็คือมันมันหายไปโดยออโต้ที่เราไม่รู้เลยว่ามันหายไปได้ยังไง ผมชื่อเดชครับ เป็นทนายความครับ เราเคยเป็นอีสุกอีสุกอีใสเมื่อตอนอายุสักสามสิบห้า ซึ่งแผลเป็นบนหน้าเนี่ยมันลึกมากแล้วก็เต็มทั้งหน้ามันเป็นทั้งตัว ซึ่งคนที่เป็นอายุขนาดนี้ยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะเนื้อเต็มเหมือนกับเด็กที่ว่าเด็กเจ็ดแปดขวบ ถ้าเกิดเขาเป็นอีสุกอีใสปุ๊บมันจะทำให้ผิวเขากลับมาคืนสภาพเหมือนเดิม แต่เราเป็นมาต้องนาน ถามว่าเป็นมาสิบกว่าปีกว่าจะมาเจอตัว Amazing เนี่ยมันก็ยังมีแผลลึกอยู่ แต่พอเราได้ใช้ Amazing ตัวนี้มันทำให้แผลเราตื้นขึ้นแล้วก็เริ่มหายไป พี่ที่เขาทำที่เขาทำงานอยู่ที่แล้วเขาเคยใช้ เขาก็แนะนำให้ไปใช้ดูเขาบอกว่าตัวนี้ถ้าผู้ชายใช้หรือผู้หญิงใช้อะจะทำให้รูขุมขนอะมันเล็กลงทำให้ผิวเราละเอียด แล้วก็แผลเป็นเนี่ยบนหน้าเนี่ยมันจะตื้นขึ้นแล้วก็หายไป เราก็เลยลองใช้ดู มันก็จะเกิด action effect ครับที่ว่ามันจะทำให้หน้าเราอะยิบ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 เหมือนกับ มันบอกไม่ถูกเป็นยิบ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 ก่อน พอใช้ไปสักสองสามคืนมันก็จะเริ่มปกติครับ ก็รู้สึกบ้างแต่พอดีว่าพี่เขาบอกก่อนว่าเออใช้ตัวนี้เดี๋ยวมันจะเกิด action effect ขึ้นนะ จะมีหน้ายิบยิบเหมือนกับเราโดนเข็มหรือโดนอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งสักประมาณห้านาทีแล้วเดี๋ยวหายไปปกติ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นอะไรผิวเราไม่ได้เสื่อมโทรมมากหรือว่ามีฝ้ามีกระเหมือนคนอื่นมากเงี้ยมันก็จะเป็นแค่วันสองวันแล้วก็หายก็ไม่เป็นอีก หน้าเรารู้สึกว่าใสขึ้น มันเห็นชัดเลยถึงความกระจ่างใสครับใช่แล้วก็หน้าเรารู้สึกว่าที่ริ้วรอยอ่ะมันหายแล้วหน้าตึงหน้ามันเหมือนกับ ขึ้นทรงเป็น V shape เป็นเป็นทรงมากกว่าที่ห้อยลงมาครับ ใช่เขาบางคนเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ บางคนเขาก็กลัวบอกมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้เป็นเคมี แต่ว่ามันแค่เป็นเซรั่มที่รักษาตัวเนี้ยพวกผิวพรรณอะไรทำให้ไปฟื้นฟูร่างกายผิวหน้าเราให้มันกระชับขึ้นมาแค่นั้นเอง นอกจากที่ว่าเป็น action effect อ่ะคืนแรกแล้วก็ไม่มี บางคนก็มีที่ว่าเขาใช้กันก็อาจจะมีคืนสองคืนแล้วแต่สภาพผิวหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผิวหน้าเราเด็กขึ้น หน้าเราก็ดูเด็กขึ้น ผิวละเอียด จากที่เราใช้ Amazing มานะครับ น่าจะอยู่ประมาณเป็นเดือนนะครับ แต่เป็นที่จากอีสุกอีใสไม่มีแล้วอะทุกวันนี้ก็คือมันมันหายไปโดยออโต้ที่เราไม่รู้เลยว่ามันหายไปได้ยังไง ทั้งๆที่เมื่อก่อนมันยังมีหลุมให้เราเห็นมองยังไงก็เห็นแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีครับ ฝ้าที่เคยเป็นอยู่จากการที่เราโดนแดดเวลาที่เราขับรถอ่ะก็หลังจากที่ใช้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ไม่มีแล้วก็หายไปอะครับผมก็ทำสวนอยู่เราก็ต้องไปตัดหญ้าเดินเข้าไปในสวนเราทำสวนเหมือนเดิมหรือเราก็ใช้ชีวิตในการขับรถไปทำงานยังไงเราโดนขับรถเราไงเราโดนแดดทั้งวันอยู่แล้วหรือทำสวนเราก็โดนแดดทั้งวันอยู่แล้วแต่ก็ไม่มีผลกระทบอะไรไม่มีผลว่าเราใช้ Amazing แล้วเราจะตากแดดไม่ได้ไม่มีผลนะครับผมว่าราคามันไม่แพงนะคุ้มค่ามากเลยที่ว่าทำให้เราเห็นผลการเปลี่ยนแปลงจากตัวเราเองเราสามารถมองตัวเราเองได้ว่าผิวเราอ่อนกว่าวัยยังไงหน้าเราใสกระจ่างยังไงซึ่งเวลาที่เราเดินออกไปหรือไปเจอคนที่เราแบบเคยรู้จักเขาบางคนเขาก็จะมาทักบางคนเขาก็ไม่กล้าเขาว่าเอ้ยใช่คนเดียวกันหรือเปล่า หน้าเราจะหน้าเราจะผิดแบบ แล้วว่าเราไปเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันเงี้ย ความ ผิวพรรณกับหน้าตามันต่างกันเยอะเลยอะครับ คือถามว่าผู้ชายเราต้องติดต่องานต้องมีคอนแทคกับคนอื่นหน้าตาเราก็คือสิ่งที่เราจะไปพบคนอื่นมันเป็นประตูหน้าต่างสำคัญที่ว่าเราจะเจอใครเลยครับ ซึ่งมองข้ามไม่ได้เลย ก็คือเราจะแนะนำให้เขาใช้ตัวนี้ถามว่าทุกวันนี้ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงก็ห่วงความสวยความหล่อเหมือนกันบางคนก็ไป ตามคลินิกต่างๆก็ไม่หาย หมดเงินไปเป็นแสนแต่เราก็ถ้าเราเจอเราก็จะแนะนำตัวนี้ว่ามาใช้ตัวนี้ดูดีสักอาทิตย์หนึ่งคุณก็จะรู้แล้วราคามันไม่แพงถามว่าราคาแค่หลักพัน หนึ่งอาทิตย์ใช้ไปถ้ามันดีเราก็ใช้ต่อไม่ดีเราก็ไม่ต้องใช้มัน มันง่ายครับ